อ่ะนะครับก็หวัดดีหวัดดีพี่ๆนานานะครับเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เอ่อมารีวิวงานก่อนแพ็คเหมือนเดิมนะครับเป็นงานคืน อีลุ่มแล้วก็เป็น พวกเมมเสียงด้วยนะครับนะ แล้วก็เป็นคืนแขวนนกกวักนะครับเป็นคืนแขวนชุดละสี่สิบบ่วงนะครับ นี่หนึ่งชุด จะเป็นรายละเอียดก็จะประมาณนี้นี่ให้ดูการต่อปมก่อนเลยครับ ต่อเนียนๆสวยๆแน่นอนนะครับ งานผมไม่มีแหกตาแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อของจากผมไปเนี่ยแล้วงานไม่ได้อย่างที่ผมรีวิวนะครับ โทรหาช่างเดิบได้เลยนะครับผมรับซื้อคืนเต็มราคานะครับไม่ต้องกลัว นะว่างานจะหลอกลวงไม่มีหลอกลวงหรอกครับ นะครับ สายเมนก็จะใช้เป็นหนังถักลายกระดูกงูขนาดหนึ่งมิลเหนียวแน่นอนนะครับ หลอดก็จะเป็นหลอดอมยิ้มแบบแข็ง นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ไอ้ตรงรูสองข้างครับเป็นหลุมๆเนี่ย คือหยอด เอ่อไม่ไม่ใช่หยอดคือเชื่อมเอาเลยเชื่อมเอานะครับ เป็นเอาหัวแม่แรงจี้เอานะครับ จากหลอดสองอันจะเป็นหลอดอันเดียวเลยจะไม่มีติดกาวนะครับแล้วบิดเนี่ยไม่มีแตกแน่นอน เพราะว่าหลอดมันเป็นเนื้ออันเดียวกันนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับอันนี้เป็นหลอดแบบหนานะครับ ก็คืนแขวนก็จะมีคละสีกันไปนะครับรังเก็บนะคละสีกันไปแต่ว่า ซี เอ็น ก็เหมือนกันนะครับ นี่สายเขียวเยียวเล็ดครับผม สีเขียวๆเลยนะครับ เขียวเหมือนพระอินทร์ครับแต่บินไม่ได้เหมือนนกแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นขอบสีเขียวตัวหนอนสีรุ้งนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นขอบดำ ตัวหนอนสีรุ้งแล้วแต่พวกนี้มันไม่ใช่อะไรหรอกครับมันแค่เป็นรังเก็บเฉยๆนะครับเวลาเราไปต่อเราก็แกะออกนะครับแค่นั้นเองนะก็เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งงาน ก่อนส่งของก็จะประมาณนี้นะครับ ปมตัวนี้ก็ลน ไม่มีเอ่อไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีกำลังสวยนะครับ เอ่อ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับบ่วงอยู่ที่ประมาณเอ่อเกือบห้านิ้วนะครับประมาณไม่เกินห้านิ้ว ต่อนกกวักและอีลุ่มได้เลยสำหรับนกกวักนะผมแนะนำเป็นคืนแขวนจะดีมากๆเลยนะครับติดดีมากๆนะ ห่วงเป็นห่วงไม่เล็กเอ้ยไม่ใหญ่นะเป็นห่วงเล็กๆครับนี่วง ดูแบบนี้เหมือนจะใหญ่นะแต่ไปเจอของจริงเนี่ยครับไม้จิ้มฟัน เอ่อไม้เสียบลูกชิ้นนะครับยังจิ้มเข้าไม่ได้เลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางของคืนแขวนของผมเนี่ย จะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ส่วนของอีลุ่มนี่ตัวนี้ครับ ของอีลุ่ม ตัวนี้นะครับจะอยู่ สองจุดสี่ มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง นะ ต่อปลายก็ต่อเนียนๆเหมือนเดิมถ้าต่อปลายตรงนี้ไม่เล็กพอนะครับไม่เนียนพอ ห่วงหมดสิทธิ์รูดครับพอห่วงวิ่งมาจะติดแงกอยู่ตรงเนี้ยครับตรงปมเนี่ยนะดังนั้นใครที่จะใช้เป็นห่วงเล็กนะครับ ดึงให้เนียนด้วยนะครับ ตรงนี้ห้ามหยอดกาวเป็นเด็ดขาดนะผมบอกเลย ที่เข้มๆเนี่ยห้ามหยอดกาวนะเพราะว่าถ้าหยอดกาวแล้วเอ็นสาย พี อี เนี่ยหยอดปุ๊บ กาวร้อนมันจะวิ่งเลยปื๊ดเข้ามานี่ครับมันเข้ามาสาย พี อี นะครับทำให้ พี อี กระด้าง พี อี แข็ง แล้วมันจะเปราะ สุดท้ายมันก็ขาดง่ายนะครับแต่ถ้าเราดึงให้แน่นพอนะครับอันนี้ใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะครับอย่างที่คลิปที่ผมเคยต่ออีลุ่มนะครับผมบอกว่าคืนชุดที่ผมใช้มาสามปีแล้วนะครับผมยังไม่เคย เอ่อเปลี่ยนอะไรเลยนะครับนะ แม้กระทั่งสายเมนผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน คืนแขวนก็อธิบายไปแล้วนะครับงานก็จะประมาณนี้ เพิ่งทำเสร็จนะครับมีห้าชุดนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็จะส่งไปคืนแขวนส่งไปสองชุดนะครับเป็นชุดพร้อมต่อนกกวักหนึ่งชุดแล้วก็เป็น คืนแขวน โดดๆเลยหนึ่งชุดนะครับก็จะมีกระดิ่งกับเอ็นเปลี่ยนแถมให้ทุกชุดนะครับ หนึ่งแขวนคืนแขวนหนึ่งชุดก็จะมีกระดิ่งกับเอ็นเปลี่ยนนะครับแถมให้เพราะว่าคืนแขวน เป็นคืนแขวนที่หมุนได้แล้วก็เปลี่ยนเอ็นได้รอบตัวนะครับถ้าเอ็นมันบิดมันเบี้ยวเราสามารถตัดตรงนี้ออกนะครับตัดปม ดึงออกแล้วเอาตัวใหม่ที่ผมแถมไปให้นะครับเป็นเอ็นเปลี่ยน นี่ จะเป็นผู้เอ็นเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ผมใส่ทองเหลืองให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาตัวนี้จิ้มเข้าไป แล้วก็ลนเอาไฟแช็กลนนะครับให้เป็นปมแบบนี้เหมือนเดิม ง่ายมากครับเหมือนยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะครับ คืนแขวนทำเสร็จห้าชุดนะครับก็ มีเจ้าของแล้วสามชุดเอ้ยสองชุดนะครับเหลืออีกสามชุด เอ็นคืนแขวนก็จะหมดแค่นี้นะครับก็กำลังสั่งมาอยู่ นะครับก็ชุดนี้ก็จะมีอยู่ห้าชุดก็ไปแล้วสองเหลือสามนะครับ นะ ส่วนคืนอีลุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นผีเสื้องานผีเสื้อวง ห้าจุดสาม นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับหลักเป็นหลักสเตนเลสแท้เหมือนเดิมนะครับเจียแล้วขัดเนียนๆนะครับไม่มีสากนะครับตรงนี้ ถ้าเราเจียแล้วเราไม่ขัดไม่เอ่อปล่อยให้มันสากนะครับมันจะถูกับสายเมนเวลาเราใช้นะครับทำให้สายเมนเป็นขุยจะทำให้ขาดง่ายนะครับมันจะใช้งานได้ เอ่อไม่ยาวนะครับแต่ถ้าเราเจียแล้วขัดนี่ไม่มีสากครับแหลมๆเจียแหลมๆแล้วขัด มันจะใช้งานได้ยาวๆเลยเรื่องการถูกับสายเมนเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยนะครับการพันหลักก็จะประมาณนี้เลย นี่ นี่พันหลักก็จะประมาณนี้นะครับ งานออกจากมือผมทุกชุดให้พี่ๆนานาวางใจได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับงาน ไปถึงแกะกล่องถ้างานไม่ตรงปก โทรหาผมได้เลยนะครับรับซื้อคืนเต็มราคาไม่ต้องกลัวครับนะไม่มีโกงแน่นอนนะครับผม ผม การเก็บก็แล้วแต่รอบนะครับบางทีก็สีดำบางทีก็สีเขียวนะครับแต่ตัวน้องก็จะเป็นสีรุ้งคละสีกันไปทุก นะนี่ต่อปลายครับ ต่อเนียนๆนะครับดึงเนียนๆเอ่อทองเหลืองจะเล็กมากนะครับเล็กกว่าตัวนี้อีกนะครับข้อดีของการใช้เป็นห่วงเล็กติดแล้วไม่หลุดนะครับ จะบอกว่าไม่หลุดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับต่อให้ระบบมีล็อกก็ช่างต้องมีหลุดบ้างครับเอาเป็นว่าติดแล้วยิ่งดิ้นยิ่งแน่น ติดแล้วได้ผล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ถ้าไม่เชื่อก็ก็ลองสั่งไปลองดูนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเมมเสียงนี่ เมมเสียงใครอยากได้เป็นเสียงนกกวักอย่างเดียวก็บอกผมนะครับใครเป็นเสียงอีลุ่มอย่างเดียวก็บอกผมนะครับ ถ้าใครอยากได้เสียงรวมนะครับเสียงนกกวักก็มีหกเสียงนะครับเสียงอีลุ่มจะมีเจ็ดเสียงผมก็จะลงไปว่าเสียงหนึ่งถึงเสียงหกก็จะเป็นเสียงนกกวัก เสียงหก ถึง จนถึงหมดเสียงอีลุ่มเจ็ดเสียงครับเสียงสิบสามก็จะเป็น เอ่ออีลุ่มเจ็ดเสียงเรียงกันเลยนะครับเวลาเราเปิดใช้งานเราก็กดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ครับ ตัวนี้ปุ่มเปิดนะครับเห็นไหมเนาะนี่ตัวนี้ปุ่มเปิดปุ่มแรกนะครับแล้วปุ่มเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม stop อยู่ตรงนี้นะครับ เมมเสียงเอาไปก็เมมตัวใหญ่ไม่ต้องใช้นะครับใช้แค่เมมตัวเล็ก เวลาเอาลำโพงไปแกะแกะออกแบบนี้นะครับนี่ รูสายชาร์จจะอยู่นี่นะครับเมมเสียงอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับใครอยากใช้เป็นแฟลชไดรฟ์ก็เสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ การเสียบเมมเสียงนะครับ อันนี้ผมจะเอาออกให้ดูนะครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราใส่ไม่ถูกอ่าสมมติว่าเราใส่ไม่ถูกนะครับใส่แบบนี้ มันจะไม่เข้านี่ มันจะเอียงเอียงแบบนี้นะครับมันจะไม่เข้าแต่ถ้าเราใส่ถูกด้านนะครับนี่ หันมา ปั๊บ มันจะตรงแบบนี้เลย นะครับแล้วเวลากดไปกดแค่แก๊กเดียวนะครับกดลงไปปุ๊บนี่มันจะได้ยินเสียงแก๊ก พอเวลาไปแล้วมันก็ล็อกเลยนะครับเวลาเรากดออกคืนเราก็กด เป๊ะหนึ่งแล้วมันก็เด้งกลับคืนแบบนี้นะครับนี่เด้งกลับคืน เราใส่แล้วก็กดเข้าทีเดียวเป๊ะกดออกแล้วกดอีกทีหนึ่ง นี่มันจะเด้งกลับคืนแบบนี้เราก็ถอดออกเลยนะครับก็จะประมาณนี้ ปุ่มเสียงเปิดเสียงก็กดแช่ไว้ตรงนี้นะครับเล่นไม่ไม่ยากครับต่อนกเปิดเสียงสุดได้เลยนะครับลำโพงตัวนี้แบตอึดเสียงดีนะครับใช้งานได้เลยนะ งานก็จะประมาณนี้นะครับก็มีนกสตาฟ นี่อันนี้เป็นนกสตาฟด้วยครับ งานทรงจะประมาณนี้เลย ฐานก็ไม่เล็กไม่ไหลไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังสวยเลยนะครับ นี่ งาน มีลูกตาให้ด้วยนะครับ งานเนียบๆเนียนๆครับ ก็วันนี้สรุปแล้วก็มีชุดพร้อมต่อนกกวักหนึ่งชุดนะครับชุดพร้อมต่อจะมีลำโพงมีเมมเสียงมีนกสตาฟ นะครับแล้วก็มีครืนมีกระดิ่งเอ็นเปลี่ยนแถมให้ทุกชุดนะครับแล้วก็จะมี เอ่อ อะไรเนาะอีกอันหนึ่ง มีครืน ไปแบบโดดๆแล้วก็จะมีครืนแขวน นะครับครืนแขวนบวกเสียงนะครับ ก็สั่งมาแบบไหนผมก็จัดให้ส่งให้แบบนั้นเลยนะครับ ของผมสำหรับผมไม่ยากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนานากดติดตามช่างเดิ๊บครืนหมานทางช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นสงครามกันยิงกันจะยิงกันอีกแล้วครับนี่รอบก่อนได้วิ่งอยู่นะ ก็ลุ้นเหมือนซื้อหวยแหละเนาะ โอเคครับผมสนใจแบบไหนทักทายมาได้นะครับฝากติดตามช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยทางช่อง YouTube เพจแล้วก็เฟซ TikTok ชื่อช่างเดิ๊บครืนหมานเหมือนกันเลยนะครับฝากพี่ๆนานาติดตามให้หน่อยสวัสดีครับผมมันมาทุกชุด